B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวส่งงาน Mitsubishi Lancer EX นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์คุมแสง Projector Lens โคมเดิมเป็น Multi Reflector ธรรมดานะครับ มาพร้อมหลอดไฮโดรเจนครับ คันนี้ติดตั้งขนาดเลนส์สามนิ้วนะครับ เป็นเลนส์รุ่น จี ที ไอ นะครับ พร้อมด้วยวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ลูกค้าเลือก Daylight รุ่น Audi Style เอ สอง นะครับ เป็นตัว Recheck ไว้นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟเลี้ยว Sequential Light แอล อี ดี ด้วยครับ จะเป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งครับ ติดตั้งอุปกรณ์แสงตัวนี้เพื่อให้แสงพุ่งไกลได้โดยที่ไม่แยงตานะครับ ก็จบปัญหาเรื่องไฟนะครับ ทำไปแล้วก็ใช้งานได้ดี ตอนการทำงานของ Daylight นะครับ เวลาลูกค้าสตาร์ทรถจะมี Recheck สีขาวหนึ่งครั้งก่อนการติดตั้งนะครับ ไฟ Daylight จะสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เวลาลูกค้าเปิดไฟหรี่หรือระบบออโต้ทำงาน ไฟ Daylight จะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟหน้าไม่สว่าง หรือต้องการซ่อมไฟหน้าทุกชนิดนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ ศูนย์ติดตั้งโคมไฟหน้าเฉพาะทางนะครับ ที่ได้มาตรฐานนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ สินค้ามีให้เลือกหลายเกรดนะครับลูกค้า สำหรับการรีวิวส่งงานครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ที่เพจ Facebook บี บี xenon และที่ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ